อะไรนะโชคกลัว เอ้า โชคกลัว กลัวแล้วจะดื้อไหม เออโชคกลัว แล้วจะ แล้วจะดื้อไหม กลัว จะดื้อไหม โชคกลัว โชคกลัว จะดื้ออีกไหม หืม หืมจะดื้ออีกไหม โชคกลัวไหม <laughs> พี่ว่าพี่ฟังมันพูดไม่ผิดนะพวกโชคกลัวมัน <laughs> มาทางนี้มาทางนี้มาหาแม่ทางนี้มา โชคกลัวเหรอ หืม โชคกลัว โชคกลัว